หรือจาก สำนักงานแรงงานจังหวัดจัดหางานจังหวัดนะจัดหางานจังหวัดจะออกตัวนี้ให้ ตัวนี้ก็หมายถึงว่าเป็นที่สิ้นสุดนะครับเป็นที่สิ้นสุด เป็นที่สิ้นสุดเราก็ทำงานได้ตามปกตินะครับพอครบสามเดือนเราก็จะต้องเดินทางไปที่โรงพยาบาล เพื่อที่จะ ไป ประกันสุขภาพต่อไปทำหนังสือประกันสุขภาพต่ออีกสามเดือนนะก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆอย่างนี้นะฮะแต่ว่าทุกสามสิบวันแต่ว่าต้องไปปั๊มที่ตมช่องจอมแล้วไปที่ฝั่งเขมรแล้วกลับมาฝั่งไทยนะครับ ครบสามเดือนก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับนายจ้างต้องเข้าใจนะ เพราะว่าต้องใช้เดียวนะ border pass ได้อ้อลืมไป คือการไม่ให้เสียเวลานะการไม่ให้เสียเวลา อย่าลืมนะครับการตรวจสุขภาพอย่าลืมอย่าลืม นะ ต้องฉีด โควิดนะฮะ อย่างน้อยๆสองเข็มนะครับสองเข็มต้องมีบัตรรับรองอย่างนี้นะฮะงั้นมา จัดหางานเขาไม่เอานะไม่เอานะต้องมีนะครับต้องมีด้วยนายจ้างต้องเข้าใจนะครับ ต้องมีการฉีดโควิดมาสองเข็มนะครับ ถ้าภาษาเขมรยาโอยมะซัง
វ៉ាក់សាំងครับ
วะซังวะซังเป็นภาษาเขมรเขาเรียกวะซังนะต้องฉีดสองเข็มถึงจะมาขึ้นทะเบียนได้และจะไปที่โรงพยาบาลได้ตรวจสุขภาพ
ចា
นี่คือเรา ได้มาให้พี่น้อง นะนายจ้างทุกท่านที่เข้าใจถ้าไม่ทราบรายละเอียดก็มาประสานงานที่จัดหางานจังหวัดนะระเบียบการ มันจะมีเอกสารหลายขั้นตอนนะหลายอย่างแล้วอย่าลืมนะครับรูป นิ้วครึ่งสามใบนะครับนิ้วครึ่งนะไม่ใช่หนึ่งนิ้วนะนิ้วครึ่งสามใบนะครับเตรียมไว้เลยนะ หน้าตรงนะครับนิ้วครึ่งหน้าตรง ครับตอนนี้เราก็ได้มา แนะนำพี่น้องนะครับ วิธีการอ่ามอเตอร์ อาอาโอนมอปีกันแรงนะ
ខ្ញុំមកពីខេត្តកំពង់ធំ
แคทกำปวงทม
បាទបង
แคทกำปวงทมเมียนโกนปปวนเลย
មានហើយបងមាន
โกนมันเนี่ย
កូន ពីរបង
โกนปี
បាទមានកូនពីរ
ปรองมุยสไลมุย
ស្រីទាំងពីរបង
สไลตั้งปีสไลตั้งปีบาทบางโอนมอปีสอกแม่จำเรียบโซลแมวบางโอนสอกแม่ไงเนี่ยขยมบาทมาช่วยอาโอนมอนาไทยมอเทอกาบาทมอเทอกา
បាទ
ไงนะยมก็นำมาเธออ่าสมดลังสมด หนึ่ง จัดเธอการัวการบาทสำนักงานจัดที่เราจัดหางานภาษาไทยบาทภาษาไทยจัดหางานบาทออยอาโอนมอปีกระพงทม
បាទខេត្ត
กระพงทมมอสเรนจังหวัดสเรนหมดเธอการบาทเธออ่อยเตรามันบะเธออ่อยข้อ ข้ออาอาระบีบกี่ระบีบกี่มออ่อยเตราเธออ่อยเตราระบีบปะเตราระบีบเฮ้ยเวมันมันเมียนปัญหา สนะ อาการที่กีเธออาประกันสุขภาพเนี่ยบัดสมมติสมมติเรื่องนี่ สมมติเรื่องนี้ของแปดบัดแปดแปดสดายบัด กีต้องเธอแปดสดายดูสมมติเรื่องนี้ใบแค่บัดระซาครูนบ้านบัดอดคอยลุยได้เด็กมือไทย บาทเด็กมือไทยอดคอยลุยเจงสมมติเรื่องบาทตุกระซาปีมันสู้จำงือ បើបងប្អូនស្រុកខ្មែរសង្ស័យអុយបាទក៏ប្រឹក្សាតំណែងមើលបាទបងប្អូនដែលគឺមកធ្វើមកអុយមកធ្វើការក្នុងចង្វាត់សរិនក្នុងកន្លែងនេះបាទបងប្អូននឹងដឹងថាចូលមកថៃមកយ៉ាងណាធ្វើយ៉ាងណាបើទៅផាសពតអត់បានណាផាសពតមកធ្វើការអត់បានទេនอกจากបរិផាតបាទបរិផាតធ្វើបានបរិផាតនេះធ្វើបានធ្វើបានបីខែបងប្អូនបីខែមកធ្វើការក្នុងថៃបីខែមកខែទៅដំម្ដងបីខែមកធ្វើថ្មីទៀតឲ្យគ្រប់ឲ្យគ្រប់បីខែសិនទៅដល់មីចង់ចំទៅដល់មីចង់ចំបីដងបាទพอគ្រប់ហើយមកធ្វើថ្មីទៀតកណៅបានទៀតបីខែបាទធ្វើការធ្វើការបាទអោយបងប្អូនស្រុកខ្មែរបានដឹងបាទនេះយ៉ាងអាអូនមកពីកំពង់ធំបាទបងកំពង់ធំបាទទឹកមកធ្វើការនេះនឹមមកឡើងសមុទ្របាទឡើងសមុទ្រចាំឡើងសមុទ្ររួចបាទនឹងនឹមអាអូនទៅដំអ៊ីចង់ចំទៀតបាទ
បាទ
បាទបាទចាំរឹមជុកនេះថ្មីបាទខ្លាំងចូលទៅបានធ្វើការខាងចាត់អាធ្វើសមុទ្របាទចាំចាំទៅតាមមើលខាងក្នុងបាទអូខេបាទជម្រាបលាសិនបាទជម្រាបលាសិនបាទครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีวันนี้ทีมงานของเราได้เป็นจิตอาสาเป็นครั้งที่สามแล้วนะที่ได้การช่วยเหลือพี่น้องชาวกัมพูชาให้มาทำงานอย่างถูกต้องวันนี้เรามีโอกาสเราก็ได้เดินทางมาที่จัดหางานจังหวัดพอดีมาพบท่านหัวหน้าและก็ท่านผู้ช่วยหัวหน้าเนาะครับท่านครับวันนี้บอกชื่อเสียงเรียงนามตำแหน่งหน้าที่เชิญเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิจจาจงเป็นสุเลิศนะครับ จัดหางานจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ครับ
ส่วนในในหน้าที่ภารกิจเรานะครับ นอกจากจะดูแล คนต่างด้าวแล้วเนาะ เราก็ยังมีหน้าที่ในการหางานให้คนทำงานเนาะ
ครับผม
แล้วก็ซึ่งจะมีเป็นเป็นหางานไปทำงานต่างประเทศ
ครับผม
หรือในประเทศ
ครับ
ภารกิจเรานะครับ แต่เนื่องจากบาง บางงานเนาะ
ครับผม
ซึ่งหาคนงานไม่ได้ เราก็เลยจำเป็นจะต้องเอาคนต่างด้าวเข้ามาทดแทน แรงงานไทย ซึ่งมีงานบางประเภทที่เขาไม่ทำงาน
ครับผม
นี่เป็นสาเหตุหนึ่ง แต่สาเหตุหลักเราก็คือเราก็ต้องมองคนไทยเป็นอันดับหนึ่งในการหางานให้เขาเนาะ
ครับผม
เนี่ยเนี่ยครับเป็นภารกิจของเรา ส่วนการที่ การที่จะมายื่นทะเบียนต่างรับคนงานต่างด้าวนะครับ คนงานต่างด้าวเราอะอย่างน้อยเราก็มีอยู่หลายประเภทด้วยกัน เช่นประเภทที่หนึ่งก็จะเป็นแรงงานต่างด้าวที่มีทักษะ ซึ่งจะเป็นพวกเขาเรียกว่าไวท์คอล่าจะเป็นพวก ที่มาเป็นอาจารย์เช่นพวกชาวฟิลิปปินส์หรือชาวต่างประเทศหรืออะไรก็ตามเถอะหรือถึงจะเป็นลาวหรือกัมพูชาก็ได้ที่เขามาสอนในลักษณะเป็นอาจารย์สอนหรือมา
ครับผม
ลงทุนที่บ้านเราอะไรเงี้ยก็จะเป็นหนึ่งประเภทนะครับประเภทที่สองนะครับก็จะเป็นต่างด้าวที่เขาเรียกว่าต่างด้าวพื้นที่สูงซึ่งก็จะเป็น
ครับผม ครับผม
คนต่างด้าวที่อ่าคนคนคนสัญชาติไทยเอ้ยคนที่มาอยู่ในเมืองไทยอ่ะแต่ยังไม่ได้สัญชาติไทยอ่ะเขาก็เป็นต่างด้าวประเภทหนึ่งซึ่งเขาก็สามารถทำงานได้เหมือนกันนะครับ
ครับ ครับผม ครับผม ครับ
แล้วประเภทที่สามก็คือจะเป็นประเภทต่างด้าวประมาณสี่สัญชาติหรือสามสัญชาติแต่ก่อนจะเป็นสามสัญชาติก็จะมี อ่าลาวเขมรแล้วก็ อ่าเมียนมาครับตอนนี้จะเพิ่มมาอีกสัญชาติหนึ่งคือเวียดนามนะครับ
ครับผม
ในอนาคตซึ่งไอ้วิธี อ่าไอ้คนต่างด้าวสามสัญชาติเนี้ยก็จะแบ่งเป็นขึ้นทะเบียนแบบผ่าน เอ็ม โอ ยู นะครับหนึ่งอย่างสองหรือเป็นเป็นพวกไปเช้าเย็นกลับครับ
ครับ
สามแล้วก็เป็นพวกตามมติครม.ที่เขาจะมีเปิดให้ขึ้นคนต่างด้าวในกรณีที่ว่าเขามาเข้ามาผิดกฎหมายแต่เราก็อยากทำให้ถูกนะครับมันก็จะเป็น
ครับผม
สามอ่าประมาณนี้ที่ที่ที่มายื่นได้นะครับ
ครับ
ส่วนในรายละเอียดการยื่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ให้น้องเขาอธิบายเนาะ
ทางทางผู้ช่วยครับครับท่านหัวหน้าบอกชื่อ
ว่าว่าเอกสารอะไรบ้างครับ
ครับผมท่านหัวหน้าบอกชื่อเสียงเรียงนามด้วยครับผม
สวัสดีครับผมวรวัฒน์ชาวนานะครับเป็น รับผิดชอบเกี่ยวกับงานต่างประเทศนะครับแล้วก็งานการทำงานของคนต่างด้าวนะครับก็อย่างที่หัวหน้าก็จะมีหลายแบบเนาะ
ครับผม
มีทั้ง มาตรา หกสิบสาม คนที่เข้ามาเป็นทักษะฝีมือชำนาญการนะครับแล้วก็เข้ามาทำงานตามฤดูกาล
เออ ครับผม
ซึ่งแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนที่เข้ามาซึ่งวิธีการจะแตกต่างกัน
แตกต่างกันไป
ครับผม เอาเป็นว่าเล่าคร่าวๆเนาะพี่เนาะ
ครับผมครับผม
คร่าวๆก็อย่างเช่นเป็นแรงงานตามมาตรา หกสิบสี่ นะครับซึ่งจังหวัดสุรินทร์เนี่ยเป็น จังหวัดที่มีชายแดนติดกับ จังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชาเนาะ
ครับผมครับผม
นะครับแรงงานที่อยู่ฝั่งนู้นที่ประสงค์มาทำงานแล้วก็นายจ้างมีความประสงค์จะจ้างนะครับ
ครับ
นายจ้างจะต้องยื่นเอกสารนะครับหลักๆก็จะมีแบบบัญชีรายชื่อนะครับ
ครับ
ซึ่งคนต่างด้าวเนี่ยอาจจะยังไม่เข้ามาหรือเข้ามาแล้วก็ตามนายจ้างต้องยื่นบัญชีรายชื่อกับทางสำนักงานจัดหางานนะครับเพื่อให้พิจารณานะครับหลังจากได้รับบัญชีรายชื่อนะครับคนงานจะต้องถือเอกสารเนี่ยยื่นที่ด่านตรวจคนหางานเพื่อเข้ามานะครับ
ครับผม ครับ ครับ ครับ
หลังจากนั้นก็ต้องมายื่นขอรับอนุญาตทำงานกับทางสำนักงานนะครับแต่มันก็จะรับเอกสารรับคำขอนะครับผมแล้วก็ไปตรวจโรคที่โรงพยาบาล
ครับผม ครับผม
นะครับหลังจากเสร็จทั้งในส่วนของการไปตรวจลงตรากับตมนะครับซึ่งปกติเข้ามาเนี่ยเขาจะให้เจ็ดวัน
ครับผม เจ็ดวันครับผม
แต่ถ้าเป็นการยื่นบัญชีรายชื่อเพื่อทำงานตมจะให้สามสิบวันนะครับ
สามสิบวัน
อ่าแล้วเสร็จทั้งตมโรงพยาบาลก็กลับมาที่นี่เพื่อออกใบอนุญาตทำงานก็มีจะมีต้องเตรียมเป็นใบรับรองแพทย์เนาะ
ครับผม ครับผม
ใบรับรองแพทย์สัญญาจ้าง
ครับผม
แล้วก็เอกสารวีซ่าที่ตมตรวจลงตราให้สามสิบวัน
ครับผม
ก็ยื่นประกอบแล้วก็ออกใบอนุญาตทำงาน
ครับผม
นะครับผมจริงๆก็ ขั้นตอนไม่ยากครับเพียงแต่ว่าเอกสารที่กรอกอาจจะต้องกรอกรายละเอียดข้อมูลในนั้นเยอะหน่อยนะครับซึ่ง
ครับผมครับผม
ท่านที่ไม่เคยมาใช้บริการก็อาจจะยังงงสับสนนะครับทางนี้ก็แนะนำ
ครับผมครับผม
ให้ดูตัวอย่างซึ่งเรา
แบบฟอร์มของเรามี
ตัวอย่างซึ่งเราทำนำเสนอไว้เนาะ
แบบฟอร์ม ครับผม
ท่านที่มาใช้บริการก็สามารถดูข้อมูลจากนั้นหรือสงสัยก็สอบถามเจ้าที่จะได้แนะนำความถูกต้องเพิ่มเติมอันนี้ก็เป็นคร่าวๆในเรื่องของการ
ครับผมครับผม
เข้ามาทำงานในอิสระไปเช้าเย็นกลับหรือตามฤดูกาลตามมาตรา หกสิบสี่ นะครับ
ครับผม
อีกแบบหนึ่งก็ที่จะเป็นแรงงานสัญชาติสามสัญชาติหรือสี่สัญชาตินะครับก็จะมีในลักษณะของขึ้นทะเบียนตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับ
ครับ ครับ
นะครับอันนี้เป็นนโยบายเนาะซึ่งถามว่าเมื่อไหร่เปิดให้มีการลงทะเบียนวิธีการขั้นตอนแต่ละครั้งก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ
ครับผม
ซึ่งปัจจุบันก็มีให้ลงทะเบียนตามมติครม.เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม หกหก นะครับผมขออภัย
ครับผม
ครับซึ่งขณะนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของประกาศกระทรวงมหาดไทยที่จะดำเนินการ ในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ
ครับผม
อีกอันหนึ่งก็จะเป็น เอ็ม โอ ยู เอ็ม โอ ยู ก็จะเป็นข้อตกลงระหว่างรัฐบาลเมียนมาลาวกัมพูชานะครับแล้วก็มีเวียดนามเพิ่มมาอีกสัญชาติหนึ่งนะครับซึ่งนายจ้างที่มีความประสงค์จะจ้างนะครับ
ครับผม ครับ
สามารถดำเนินการได้สองวิธีหนึ่งก็คือดำเนินการด้วยตนเองสองก็คือให้บริษัทที่ได้รับอนุญาตทำให้นะครับก็เป็นบริษัทที่จดทะเบียนกับกรมการจัดหางานเท่านั้นนะครับ
ครับผม ครับผมครับผม
ก็คือถ้าในกรณีทำเองนะครับนายจ้างก็ต้องประสานกับบริษัทประเทศต้นทาง
ครับผม
ว่าต้องการคนกัมพูชาลาวหรือเมียนมามาทำงานในกิจการอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ประสานไปที่บริษัทต้นทางสมมติว่าเลือกบริษัทได้แล้วนายจ้างก็มายื่นคำร้องที่สำนักงานจัดหางานที่จะนำเข้านะครับสำนักงานจะรับเอกสารพิจารณานะครับก็ส่งพอเสร็จแล้วก็จะเป็นหนังสือที่
ครับผม
ได้รับจะจะไปออกวีซ่าเนาะหนังสือจะเป็นหนังสืออนุญาตให้เข้ามาครับก็จะมีถึงสถานทูตไทยที่แล้วแต่ประเทศนะครับประเทศต้นทางแล้วก็ตมที่ประเทศต้นทางตมฝั่งเรานะครับ
ครับผม
หลังจากนั้นก็คนงานเข้ามานะครับก็มีการอบรมที่ศูนย์แรกรับและสิ้นสุดการจ้าง นะครับมีการตรวจโรคออกใบอนุญาตทำงานในกิจการบางทีก็ต้องเข้าประกันสังคมเนาะตามกฎหมายประกันสังคมนะครับบางกิจการก็ต้องซื้อประกันสุขภาพเพราะว่าบางกิจการเนี่ยเข้าประกันสังคมไม่ได้
ครับผม ครับผม
ก็กระบวนการก็จะลักษณะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ถามว่าใช้เวลามันก็ใช้เวลาประมาณ
ครับ
สี่ห้า อาทิตย์เพราะว่าขึ้นอยู่กับประเทศต้นทางนะเพราะว่าบางที
อืม
การที่นายจ้าง ประสานกับบริษัทที่ประเทศต้นทางนายจ้างบริษัทที่ต้นทางก็ต้องหาคนให้ซึ่งอันนี้เราไปบอกว่าเฮ้ยวันสองวันคุณต้องหาให้ได้นะนะครับส่วนการดำเนินการในประเทศไทยเนี่ยจะใช้ระยะเวลาไม่นานครับ
ครับ
จะนานฝั่งในการหาคนให้
ครับผม ครับ
นะครับประมาณนี้
คือคือถ้าจะบอกว่าขั้นตอนเราเยอะแต่จริงๆแล้วอะถ้าเกิดเทียบกับเวลาเราไปทำงานในต่างประเทศประเทศอื่นเขาก็มีการคัดกรองอย่างเงี้ยครับ
ครับ ใช่ใช่ครับใช่
เพราะว่าไม่งั้น <laughs> ไม่งั้นเราจะปล่อยให้คนเข้ามา
มันก็
มามันก็ไม่ได้ครับมันก็เลยมีระบบอย่างนี้แหละครับ
ครับมันก็จะมาก ครับผมลักลอบเข้าอีกครับ
ครับครับก็เหมือนเราไปทำงานต่างประเทศก็เช่นกันนะครับมันก็จะมีมาตรการของประเทศเขายกตัวอย่างเช่นที่ไปทำงานที่ญี่ปุ่นเนาะเขาก็จะมีการคัดเลือกคนงานอะไรๆเยอะแยะแต่
ครับผม ครับ ต้องกรอง
ต้องกรองครับเพราะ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 ต้องมองต้องเข้าใจนะครับว่าในจ้างเองเขาก็อยากได้คนที่
ครับผม
ทำงานตั้งใจทำงานมีศักยภาพเนาะในการทำงานไม่ว่าต่างประเทศหรือในประเทศนะครับ
ครับผม ครับผมครับผม ครับก็ต้องเลือก
ต้องเลือกครับเพราะว่าเรามีหน้าที่เป็นแค่สื่อกลาง
ครับ ครับผม
ในการทำให้คน
มีงานทำ
ทำมีงานทำครับเราไม่สามารถไปบังคับในจ้าง
ครับ ครับ
รับไม่ได้เพราะเราไม่ใช่เราเป็นกระทรวงแรงงานเราไม่ใช่อ่าสงเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยครับต้องต้องต้องเข้าใจนะครับ
ให้อย่างนี้อย่างนี้ ครับ ครับ เพียงแต่เรารับ ครับ ให้ท่านท่านมีหน้าที่คือรับและให้ท่านมาดูตัว
อ่าครับ
มาศึกษากันเอาเอง
ครับครับครับ
เราเป็นต้นทางให้
ครับ
ครับผม
ทุกอย่างมันก็ก็ก็เราจะมาเปิดต่างด้าวง่ายๆมันก็เดี๋ยวคนไทยก็จะมีการบอกว่าเอ้ย งานมาแย่งงานเราอีกอะไรเช่นันี้มันต้อง balance ให้สองอย่างมันสมดุลคนงานพอใจทุกฝ่ายครับ
คร บ ครับ ครับ ครับครับวันนี้ทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีก็จิตอาสาได้มาคุยกับหัวหน้าจัดหางานจังหวัดนะครับแล้วก็ท่านผู้ช่วยจัดหางานจังหวัดคนนี้จะอยู่ด้านล่างครับคอยบริการพี่น้องอีกหลายๆคนอยู่ด้านล่างพี่น้องครับวันนี้วันที่เก้าวันจันทร์เดือนตุลาทีมงานของเราได้มาสัมภาษณ์ท่านหัวหน้าก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่พี่น้องได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารในจัดหางานจังหวัดพี่น้องนะถ้าสงสัยอะไรต้องการพนักงานอย่างไรแบบไหนถ้าชาวต่างชาติพี่น้องมีเวลาก็มาปรึกษาหารือได้นะครับยินดีต้อนรับแรงงาน จัดหางานจังหวัดสุรินทร์วันนี้ทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีก็ขอสัมภาษณ์หัวหน้าไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะมาสัมภาษณ์ท่านใหม่อีกทีครับสวัสดีเพียงเท่านี้ครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีวันนี้จิตอาสาตอนนี้เราก็ได้สัมภาษณ์หัวหน้าจัดหางานจังหวัดสุรินทร์เป็นที่เรียบร้อยเราก็ได้ไปทำเอกสาร เสร็จสิ้นสมบูรณ์เบื้องต้นก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินทางพาน้องชาวกัมพูชา ไป ปั๊ม ปั๊ม บริพัตรนะบริพัตรทั้งฝั่งเขมรและฝั่งไทยแล้วเอาหนังสือแรงงานไปยืนยันว่าทางแรงงานได้ทำเอกสารในการเข้าทำงานในประเทศไทย เป็นที่ เบื้องต้นแล้วแต่วันพรุ่งนี้นะเสร็จจากวันนี้ที่ไปชายแดนไปไปปั๊มบริพัตรเสร็จก็จะไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลสุรินทร์นะครับพรุ่งนี้ตรวจร่างกายโรงพยาบาลสุรินทร์เสร็จเดี๋ยวเราก็จะกลับมาที่จัดหางานจังหวัดอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นทีนี้ก็จะทำงานโดยสมบูรณ์แบบอยู่ได้สามเดือนหนึ่งเดือนก็จะต้องไปปั๊มหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งเดือนสามสิบวันจะต้องไปปั๊มหนึ่งครั้งปั๊มทั้งหมดสามครั้งคือสามเดือนเสร็จแล้วถ้าจะอยู่ต่อก็จะไปดำเนินการที่โรงพยาบาลสุรินทร์เพื่อ ประกันสุขภาพต่อครับเดี๋ยวเราจะไปช่องจอมนะครับพาน้องชาวกัมพูชาไปปั๊มต่อครับครับเชิญเลยครับเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวชายแดนครับผม
ครับตอนนี้ทีมเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้เดินทางออกมาจากจัดหางานจังหวัดสุรินทร์เพื่อที่จะมาส่งน้องกัมพูชาครับที่มาทำงานในสุรินทร์นะครับ เดินทางมาถึงช่องจอมแล้วครับ ตอนนี้ก็ติดไฟแดงกันอยู่ครับ อีกไม่นานครับก็ <coughs> จะถึงตลาดช่องจอมแล้วครับ หลังจากติดไฟแดงตัวนี้นะครับ บรรยากาศช่วงนี้ครับก็ท้องฟ้ามามืดเลยครับคาดว่าน่าจะมีฝนตกเกิดขึ้นในฝั่งโน้นนะครับ ครับวันนี้ก็ทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีนะครับ มีจิตอาสาครับ พาพี่น้องชาวกัมพูชาครับที่มาทำงานในจังหวัดสุรินทร์เราครับ มาต่อ border pass นะครับ ซึ่งจะต้องไปที่ช่องจอมครับด่านตมทางช่องจอมฝั่งนู้นนะครับเราก็อาสามาครับพากันมาท่านประธานก็มาด้วยครับ และน้องๆที่อยู่เนี่ยครับ <coughs> ที่จะไปต่อ border pass เพื่อที่จะเข้ามาทำงานในสุรินทร์เราให้ถูกกฎหมายครับให้ถูกระเบียบของจัดหางานนะครับอันนี้ก็กลับถึงวัดหลวงปู่เฮงครับผ่านวัดหลวงปู่เฮงมาแล้วครับท่านเป็นพระเกจิชื่อดังของทางชายแดนตรงนี้ครับตอนนี้ก็ถึงตลาดช่องจอมนะครับสังเกตรถเยอะมากครับวันนี้เป็นวันจันทร์ที่หกขอแพ้วันจันทร์ที่เก้าครับเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับทีมเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีเราก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยือนทางตลาดชายแดนช่องจอมครับ แล้วก็จะผ่านไปยังด่านตมทางนู้นนะครับข้างบนเพื่อที่จะพาพี่น้องชาวกัมพูชาครับที่มาทำงานที่นี่ครับไปต่อปั๊ม border pass กันนะครับผ่านครับบรรยากาศสองข้างทางครับ มีพี่น้องชาวกัมพูชามาจ่ายใช้สอยครับมาทำธุรกิจธุรกรรมกันครับตลอดทางวันนี้ครับสักครู่ครับก็จะถึงแนวชายแดนแล้วครับ เราก็มีโอกาสได้มากันครับ ช่วงนี้ก็มากันหลายครั้งแล้วครับ ครั้งที่ครั้งที่สามครับ มาเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องชาวกัมพูชาครับที่มาทำงานในสุรินทร์ครับ เพื่อที่จะรับอนุญาตการทำงานให้ถูกต้องตามกฎหมายไทยเรานะครับ เป็นข้อตกลงระหว่าง ประเทศนะครับระหว่างจังหวัดโดยว่าจังหวัดที่ติดชายแดน ของสุรินทร์เราครับ คือทางช่องจอมนะครับ ครับอีกสักครู่ครับก็จะถึง สุดเขตชายแดนประเทศไทยแล้วครับ เกตว่าต้นข้างทางกับต้นไม้ หน้าฝนครับ ร่มรื่นครับเขียวชอุ่มเลยครับต้นไม้ ไปแล้วครับ ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงอย่างด่านช่องจอมเรียบร้อยแล้วครับ อ่าแสดงว่ามีรถมาเยอะช่วงช่วงนี้ครับรถเข้าออก อ่า
เยอะที่ไหน
มี พี่น้องที่เดินทางมาท่องเที่ยวก็มีนะครับ รถ ที่จะเข้าออกก็มีอ่าที่นี้ก็ถึงแล้วครับนี่คือสุดเขตชายแดนประเทศไทยครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีจิตอาสาวันนี้ทีมงานของเราได้พาน้องนะครับที่เดินทางมาจาก จัดหางานจังหวัดสุรินทร์เพื่อที่จะ มาเพื่อที่จะ ให้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็จะเข้าทำงานได้ถูกต้องตามระเบียบของกฎหมายไทยเพราะว่าวันนี้ต้องปั๊มพาสปอร์ตนะไอ้ border pass ปั๊ม border pass ให้สมบูรณ์พอเสร็จแล้วนะครับ เสร็จสิ้นจากตรงนี้แล้วพรุ่งนี้ก็จะไปที่ ตรวจสุขภาพร่างกายที่โรงพยาบาลสุรินทร์แล้วก็จะเดินทางมาที่จัดหางานก็ถือว่าสิ้นสุดของการ ทำ เข้าทำงานในประเทศไทยถูกต้องตามระเบียบนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาจัดการพาน้องมาถึงช่องจอมไปที่เรียบร้อยแล้วบาท จะเรียบสู้แมวบางคนสักแม่ไงเนี่ยขยมบาทเนื้อมาโอนมอปี กระป้วงทมอ่ะมาเทการเราอีไทยถึงกันแรงไทยบาท สเนยมนำอาโอนมออา อาสเต็มนะสเต็มพาสปอร์ตอาบอร์ดพาสบาทเธอบอร์ดพาสรูยรูยสเนยมกันหนึ่งนำโจลเตาอิสราเอลบาท เธอเสนเตาหนึ่งบาทออยการถือการลงไทยออยเตาบาทตอนนี้ก็โอนอยู่อันนี้เตาออยกี่ปั๊มบอร์ดพาสออยรุยเทนบาทกันบานนำโจลเตาอิสราเอลวิ่งบานเธอการออยเวเตาบะโจลคอเธอออยเตาหนึ่งไทยบาท บาทซ้ำจะเรียบเรียบไปเอาบางพวกสักแม่ไงในบาทจำจุกเนี่ยทำไมบาทสวัสดีจำเรียบเรียบบาท เรา ជំរាបសួរវាអោកសុកវែងថ្ងៃនេះខ្ញុំបាននឹមបងប្អូនមកពីកំពង់ធំបាទបងប្អូនមកសុំពឹងមកធ្វើការនៅនឹងថៃខ្ញុំក៏នឹមមកធ្វើសមុទ្រឲ្យវាត្រូវបាទឲ្យត្រូវរបៀបខាងថៃថ្ងៃនេះខ្ញុំក៏នឹមទៅធ្វើអ៊ីសរិនរួចមកហើយស្នេះក៏នឹងនឹមមកធ្វើបរិផាតបាទអ៊ីខ្មែររួចក៏មកអ៊ីថៃធ្វើអ៊ីថៃរួចក៏នឹងបាននឹមអាអូនមកពីកំពង់ធំបាទនឹមចូលទៅអ៊ីថៃទៅធ្វើការនៅអ៊ីថៃឲ្យត្រូវត្រូវរបៀបខាងថៃស្នេហ៍អូនក៏បន្បាក់ក្របាទមកត្រូវចូលធ្វើការនៅเมืองไทยត្រូវបាទតែឲ្យបែម៉ែបងប្អូនស្រុកខ្មែរខ្ញុំសូមជម្រាបលាបាទថ្ងៃនេះបាទចាំប្រាប់អូនសិនបាទចាំប្រាប់អូនចូលមកថៃបាទครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีวันนี้เราก็จิตอาสาได้นำพาพี่น้องชาวกัมพูชาที่จะเข้าไปทำงานอย่างถูกต้องในประเทศไทย ตอนนี้เราก็ได้พาไปขึ้นทะเบียนที่แรงงานหรือจัดหางานที่จังหวัดสุรินทร์เป็นที่เรียบร้อยแต่เช้านะ ตอนนี้เราก็ได้นำพาน้องนะเพื่อที่จะมาปั๊มพาสเพื่อทำ
บูรพา
เอา border pass ขอโทษครับ มาปั๊ม border pass ให้มันถูกต้องตามระเบียบของไทย เพื่อจะเข้าทำงานในประเทศไทยให้ถูกต้อง ตอนนี้น้องก็เดินทางไปไปปั๊ม border pass อย่างถูกต้องเป็นที่เรียบร้อยก็รอน้องปั๊มขาเข้าเพื่อที่จะมาแสดงตัวตน เพื่อจะเข้าทำงานที่ตมไทย ตอนนี้ทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีจิตอาสายังรอรับน้องเขาอยู่ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปที่จังหวัดสุรินทร์ต่อ เพราะวันพรุ่งนี้จะพาไปตรวจร่างกาย เสร็จแล้วตรวจร่างกายเสร็จภาคเที่ยงบ่ายก็จะพามาที่กรมแรงงานหรือจัดหางานจังหวัดสุรินทร์ก็ถือว่าเป็นที่สิ้นสุดก็จะอยู่ได้ครั้งละสามเดือนหนึ่งเดือนก็จะต้องมาปั๊มที่ช่องจอมนะปั๊มเสร็จก็จะกลับไปทำงานต่อได้สามครั้ง ครบสามครั้งก็ต้องมาขึ้นทะเบียนใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามีโอกาสจะมาถ่ายทำให้พี่น้องได้ชมอีกครับขอสวัสดีจากเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีจิตอาสาวันนี้ครับ